ในโลกถงตรวจไม่เจออาการปวยอของตวเอง แบทแมนไม่ใช่แค่พทกสดมองโลกในแง่ร้ายเขาคอ คนหมกมนไม่เคยรกษาแล้วหาเหตุผลให้การแสดงบาดแผลของตวเองทกคนนไม่ความเป็นวอนบันข้อความเหนแก่ตวและมนยงหนกเมยในทมนแฟลชะแบรรอนเลนพกาลงหนจากความเสราโศกแบบสดแรงพ่อถกคมของยังไม่เป็นธรรมแมดกฆาตกรรม และพลงของเขาท่าไหเอาชนะ อารมนตวงใดจังจงทกครงทบแรตองเผชิญหนาความสนเสยเขากกระเสร็จเวลานคอการกระทาดเหนแก่ตวทสดยังหนงถ้าเราเคยเหนฮโรธรรมในไข่กลาหารมนข้อการหลบเลิงในระดบจกระวานตารวจทศทากฎหมายแต่เพ่กเฉยกฎของความจรงเมื่อมนชนบาดแผลของตวเองบาเอ่ยแทบทกคนเลยตอดวอยคัวแมน ราชาสองโลกมะครงแอตแลนตด มะครงมนสยาไม่เคยไรบการยอมรบยังเต็มทจากธงสองฝงชัย ความปเนกสตระยะเปตหนากากจดการปมถทอดธงการตดสนใจจานวนมากตะงอยบนคาถามว่าใครจะยอมรบชน เกมากกวาดงดทดสดสาหบโลกอันเทระไม่ได้ขบเคลื่อนด้วยการรบชัย เขากาลงชดเชยตัวตน